ก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าเราก็เล่นกับทีมที่ใหญ่ทีมหนึ่งของเมืองไทยแต่เราดีตรงที่เราเล่นในบ้าน และก็สามารถ control เกมให้เป็นของเราได้ ซึ่งเราก็ได้ผลการแข่งขันที่เราคาดหวังไว้ก่อนที่จะเล่นแล้วครับผมว่ามองว่าทีมเราเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตหรือการซ้อม ทีมเราค่อนข้างจะรักกัน มีความเป็นพี่เป็นน้องในทีมสูง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ก็ดูแลน้อง รุ่นน้องก็เคารพพี่อะไรเงี้ยครับทีมเวิร์กดีสปิริตดี แล้วก็ เป็นว่าทุกอย่างลงตัวครับผมก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่มา มอบกำลังใจให้กับทีมเรา ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงพวกเราก็ขาดพวกท่านไม่ได้ ซึ่งผมได้ไปดูแล้วนะที่ว่าผมได้มอบเสื้อให้กับแฟนบอลทุกท่าน ซึ่งทุกคนคาดหวังกับทีมค่อนข้างจะสูงมาก ซึ่งเราก็จะตอบแทนพวกแฟนบอลทุกท่านให้แบบให้สมกับที่ท่านรักทีมชาวสุพรรณบุรีของเราครับผม